ติสอนให้เราพึงระลึกทุกการกระทำเพื่อระลึกและ
โอ้ น้ำเย็นเย็น
เซอร์ไพรส์
ช่วยด้วยผีตู้เย็น
<laughs> โอ้
เออว่าแต่รองเท้าใหม่ของฉันอยู่ไหนอะตา
เซอร์ไพรส์
อืม อ่า
งวดหน้างวดหน้างวดหน้ารองเท้าเองงวดหน้าแน่นอน
อืมอืม คราวก่อนตาก็พูดแบบนี้
งวดหน้างวดหน้างวดหน้าไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องมามาช่วยกันยกของเข้าบ้านกัน
อืม อืม
โยมอย่าบอกนะว่าโยมฉ่ำโยมถูกหวยทั้งที
ฮะ อืม
ทำไมเอาเงินมาสร้างนี่อีกอะ
เออ
นั่นนะสิ
นี่วิทยุของโยมฉ่ำเห็นลืมไว้ตั้งแต่เมื่อวันก่อน อาตมาก็เลย
โอ้เณรสติมาเก็บไว้ใช้เองได้เลยถือว่าฉันถวายให้ละกัน
อืม หลวงตาครับโยมออมสินยังไม่มาเลยครับ
เจ้าออมสินมันไม่เคยมาสายหรอก ไปกันได้แล้ว
หืม
อ๋อนิมนต์ด้วยค่ะหลวงตา
เจริญพร วันนี้เจ้าออมสินติดภารกิจก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ หวังว่าโยมจะเข้าใจนะ
หลวงตากำลังจะบอกว่าให้รู้จักความพอประมาณนะโยม
โอ้โหลึกซึ้ง
โยมออมสิน โยมออมสิน เอ๊ะ อุ๊ย เหม็นเหมือนมีอะไรตายเลยอะฮะ ฮะ เดี๋ยว พุทโธพุทโธยุบหนอพองหนอ โอเคก่อนอื่นต้องไปบอกหลวงตา เยอะทำไมผีจับขาเณรได้
สติสอนให้เราพึงระลึกทุกการกระทำเพื่อระลึกและ